ผูบาวทั้งใดลมนํา้จอ,อยากได้คนไทยโอ้อยากได้อยากได้อันผูบาพังไทยเนาะอือปัจจุบันนี่โสดบอโสดโสดโดยโสดแท้บอใอตัวเนาะโสดแท้โสดแท้โอ้โสดแท้เด้อพี่น้องเด้ออือแต่ที่ผ่านมานี่ก็เคยเคยเคยมีลมบอเคยมีแฟนบอ เคยมีเคยมีแบบใดแบบลงกันในโทรศพัพท์ไปซื้อโอ้โลมในโทรศพัพท์ไปซื้อ <c oughs> แต่่าไม่ได้ถึงขันแบบจริงจริงจังแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้ขี่รถไปน้ากันไม่ได้ไปกินข้าวกินน้านเอกันเออบอกเคยแบบนั้นหรือคือว่าว่าง่ายสมมติว่าคนฉีมมลลมน้ำหนีน้องจำกัดบอกว่าต้องอายุต้องเป็นเด็กน้อยซํำคัญหรือว่าต้องแบบไหนบ่กจำกัดอายุบอกจำกัดเลยอืม สบายดีพี่น้องจะสบายดีเด้อพี่น้องบัสุขสุขคนพี่น้องเหรอมั่นสบองสบอยว่าพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องแต่ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ซ่องของดุสิตปันสุขอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะพัดลมแห้งพอดพี่น้องเลยจะพัดสิพัดกล้องตปยิงแห้งอะไรเอาพี่น้องมือนี่ว่าอยากกินชิ้นกระแลนมาหาว่าอยากกินปลากระแลนมาใส่แลไรพี่น้องมือนี้เนาะคือว่านั่นพี่น้องเลย มีหมูของอามีนน้องสาวของหมูเนาะของหมูของตุวสิบนี่แหละเพื่อนหากระเฮียนจบพี่น้องเพื่อนหักระเฮียนจบมหาหลัยวาสนเลยเนาะหากระเฮียนจบมหาหลัยจากทีตุสิบมูมาคร่าวๆนี่น้องเพื่อนหากระจบมหาหลัยนึ่งนี่ยังมูมีแฟนพี่น้องยังน้องยังมูมีแฟนยังบมกเคยมีครอบครัวพรัวเฮียนหากกระจบ หน้าหักย่องครับประกันความหน้าหักงามเลยแหละพี่น้องเอ้เนาะานุ่มไยหนุ่มเล่วหลายๆคนตัดสินน้ำกันว่าผ่านหรือโ่ผ่านแลยกะภาพผ,ผ,ผู้ใดอ่ามักหักในตัวน้องเนาะกะถ้าว่าสนใจว่าอยากอยาก,ยากทำคมหูจักอยากโอ้อยากล้มกันเองติดต่อหาตุสิษเนาะตุชิษย์สิมี ส่องข้างการติดตอ่อให้เด้อยพี่น้องเด้อก็คือน้องนี่เพื่อนหากเห็นจบเพิ่นก็เลยเห็นเพื่อนเห็นดุสิตเนาะอ่าเพราะว่าอ้าเพื่อนน่ะเห็นเห็นดุสิตไทยเจยวกับอ่าไปช่วยเรือหลายๆคนแลวก็ไป่ทยเจยวกับอ่าเปิดใจเนาะมึงเธอไม่ห้างไม่ใหม่แต่เคสเป็นผู้สาวนี่ยังบม่มีพี่น้องเลยเนาะอันนี้เป็นเคสแรกที่ดุสิตไทยทำการให้พี่น้องตัดสินเบิงเนาะนุ่มๆม,มาแหละตัดสินเบิง แลยสิถามน้องว่าน้องมีสเปกบอคนมีอายุได้น้องพร้อมจะล้มบอว่าน้องเพิ่นหากเฮียนจบแล้วบดนี้น้องก็อาจจะตัดสินใจอยากอยากมีคนหู้ใจอยากมีคนมาดูแลนี่แหละพี่น้องเนาะเพ้แค่แหละว่าง่ายใว่าน้องก็จบเลยเรีภาระเนาะเรื่องเฮียนโอเคพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปล้ลมกับน้องิ่นเลยน้องิ่นก็นั่งนี่แหละอยู่ทั้งขากของชิดนี่แหละเมื่อนี้บริเ่นเฮือนน้องเ้ออันนี้อันนี้คืออยู่ห้านเนาะห้านของ ของาสกึมห้านของเอื้อยของตัวซิดเองนี่แหละห้านขายยาของแม่น้องมีโอกาสได้พาน้องมาลมนำพอน้องกับเพิ่นมาเวียกมาธุระอยู่ตลาดก็เลยโอ้ได้โอกาสส่วนน้องลมเลยแต่ครับถ้ามีถ้ามีโอกาสสีผ้าพี่น้องไปไปเบิ่งเฮือนของน้องน้องเพิ่นน้องเนาะโอเคปะลมกับน้องเลยพี่น้องเลยสบายดีนาอ โหพี่น้องเลยตัวชิดฟันทงให่รโลพี่นอนะ้องเนาะอ่าผู้นี้นะือว่าหับประกันความหน่าหากักเลยกะสุภาพเพียบพ้อยแน่นอนนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพื่อนเป็นน้องสาวของมู่ของตัวชิดเองมีแหละพี่น้องเลยสบายดนะีน้องเนาะน้องชื่ออย่างเนาะน้องนุ่น โอ้ลืมติดไใบอ่ะกินไใ้น้องล่ะเดี๋ยวกินไมเน่เคย่าไมจ้าอพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดุชิดอ่าก็อีออก,กอนขอโทษขออภนะัยเนาะถ่าแบบลมติดๆกัครับไอ้กับ,กบแบบบ่ได้เคยสัมษั์แบบนี้จะเชื่อเนาะก็ะอาจจะเป็นขั้งสองขั้งสามแต่ว่าอันนี้กะเป็นเคสของเจ้าของเองเนาะพี่นะ้ๆๆนองเลยน้องชื่ออย่างเนาะน้องสื่อนุ่นสื่อน้องนุ่น ้องพี่น้องเนาะน้องนุ่นอายุจะกปีน้องนุ่นอายุเช้าสามปีเท้าสามปีเด้อพี่น้องเด้ออต่เขาเอินว่าเกือบกําลังจะเบี่นจะเพศเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะน้องน้องเฮียนเราอยู่บอกจบแล้วเฮียนจบโอ้จบนี่คือจบจบปริญญาจบมหาลัยเนาะโอ้การศึกษาคระเพียบพร้อมพี่น้องเลยอ่าน้องนุ่นอืมจำบอกเคยมี บอกเคยมีครอบครัวเนาะบอกงอ่างยๆเป็นเป็นู้ชาวเลยเนาะนปัจจุบันนี่สดบ่โสดโสดโสดยสดแท้บออก่กเลยตัวเนาะสดแท้สดแท้โอ้โสดแท้เด้อพี่้องเด้ออืมแต่ที่ผ่านมานีก่ก็เคยเคยเคยมีลมบอกเคยมีแฟนบอกเคยมีเคยมีแบบใดแบบ ลมกันในโทรศัพท์ไปซื้อโอ้ลงในโทรศัพท์ไปซื้อแตบบ่ว่าไม่ได้ถึงขัันแบบจริงจริงจังแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ไได้ขี่รถไปน้ำกันไม่ได้ไปกินข้าวกินน้านเหมือนกันเออบอกเคยแบบนั้นอืมไม่แต่แบบที่โทรเห็นหน้ากันแบบโลกโซเชียลอะไรน้องๆเนานะอืมพี่น้องเอยเนาะมั่นใจเนาะแต่ว่ายังยังไ่ได้มีแฟนแบบว่าอยู่น้ำกันวันใช่พี่น้องเอยเนาะพันธทงไห้อ่าแบบนี้ ก็คือเปิดใจว่ามาบัตนี้เปิดใจเปิดใจเทาะว่ายง่ายเนาะเปิดใจบัตนี้เกี่ยวว่าง่ายไก่น้นองเพื่อนก็นเฮียนจบแล้วพี่น้องเอยเนาะเฮียนจบแลนคือน้องนุ่นนี่ก็อยากว่ายง่ายก็อยากอยากลองเปิดใจเบิ่งเนาะเพราะว่าทั้งอ้ายเพื่อนห็นตุชิดสัมภาษณ์ได้พี่น้องสัมภาษณ์กันหลายหลายคนสัมภาษณ์เลยก็ได้บางคนก็นได้ครับการแบบว่า วยเรืออะไรก็บ,บางคนกะคือไปห้างบางคนก็ได้ครับแปว่าความจริงใจจากกูเบาเนาะกูบาเพิ่นะน้นองเพิ่นกันเลยอยากลองเบิงอะไรพี่น้องเอเนะบานนี้คือคือ,ค,อคือเปิดใจนี่มีสเปกอยู่บบวมีสเปกมีสเปกเลย <c oughs> แบบไดก็ได้อยู่บ <c oughs> แบบไดก็ได้แบบไดก็ได้บ่มีสเปกแต่ว่า <c oughs> ขอให้ <c oughs> ลมเข้าใจกันอะไรเนาะลมเข้าใจเข้าใจกันแบบว่าพ่อฉีเจาข<ส>ับฟังเขาอะไรเนาะเ<ส>ดี๋ยพี่น้องเดีอน้องเพื่อนนี่โบมีสเปกน้องพี่น้องเนาะน้องน้องน้องนุ่นเนาะน้องนุ่นนี่บบมีสเปกขอแต่ว่าลมกับน้องแหละเข้าใจคันว่าหักน้องกะงก็ง่ายกะให้หักครอบครัวของน้องน้ำเนาะ อืมเอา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 พิสไปอีกขั้นตออหนึ่งเอาเลยเนาะคอยยิ้มนองกับงามได้พี่้อาเลยอ่าสเปกผ่านไปแล้วทอย่างอีกเนอะมันนี้ขึ้นกว่าเดิมพี่น้องเด้อเรื่องอายุเด้เนาะอายุนี่คือคือคือว่าว่าง่ายสมมติว่าคนฉีมะล้มน้ำหนีน้องจำกัดบอกว่าต้องอายุต้องเป็นเด็กน้อยชำกันหรือว่าต้องแบบไหน บ่อจำกัดอายุบ่อจำกัดเดยฮมสมุดว่าอายุสมมุดว่าไอ้สามสิบแต่ว่าไอ้โสดแต่ต้องโสดเนาะว่าไงเนาะขัดสิลมน้ำกันเนาะต้องผมมีครอบครัวว่าไงเด้อพี่น้องถ้าอย่ากลมกบน้องก็ต้องต้องเป็นคนที่ว่าผมมีครอบครัวเนาะมันจังบุีปัญหาตามลังเดี๋ยวลมกบนองอยู่รถสิโทมามีเมียโทรมาให้รถบดเอาแล้วน้องไปไหนกันเนาะอืมน้องน้องเพิ่นนี่ บ่จำการอายุลมนําได้เนาะลมได้บ่ถึงคนว่าล้มแบบเป็นสู้เป็นแฟนเท่าจากคันเพิ่นจากโทรมาลินในฐานะน้องหรือว่าลูกลานก็นได้เนาะน้องเนาะไได้้อืพี่นอ้นนะนองเลยเนาะน้อง่นบ่จำกาดอายุสแสดงว่าสามสิบหรือว่าสี่สิบก็มีรุ่นเดอ้อหนุมน่มเด้อเอาหนุมน่มอย่าเ<ะ>พิ่งไปตัดสินเจ้าของว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินเจ้าของว่ามีอายุะอะไรย่านน้องบ่ลมน้ำอย่าเพิ่งไปตัดสินพี่น้องสําคัญมันอยู่ที่ใจเนาะน,น้องเนาะ<ม>บ้ดน,นี้เรื่อง<ม>เรื่อง<ม>เรื่องอายุเรื่องอายุนี่กะโอเคน้องเพิ่นว่าอ่าแค้นว่าเป็นคนดีเนาะลมเข้าใจกันอ่าน้องสามารถลงน้ำได้พี่น้องพี่น้องเนาะอและกาบันนี้บาน,นี้ คำว่าเลือกเลือกได้นี่อยากอยากอยากได้ผูบาวทั้งใดลมนําเลือกได้จ้ะอยากได้คนไทยโอ้อยากได้อยากได้อันผูบาวพังไทยเนาะอืมอยากได้ทางพังไทยอ่าเพราะง่ายารวดเนาะพี่น้องเนาะตุชิตจะตัดจะจะ,จะอธิบายฟังคู่มือนี่เนาะอ่าเขาเป็นเพศชายนี่เขาต้องเข้าใจว่าถาว่าเขาสิตัดสินใจเนาะคุยกับไผยอยู่ล้มกับไผยนะ เอาเขาบ่ได้ไปตีราคาว่าโอ้ยผู้หญิงผู้นี่นี่ผู้หญิงก็ง่งยผู้หญิงชนราจะมักแตอเงินนั่นแหละอยากได้แต่เงินนั่นแหละมันก็คือความจริงแต่ว่าลักๆแล้วงนะพี่น้องเขาเขาเขาเป็นเขาเป็นผู้ชายเนาะไอ้ฉันอธิบายผู้ชายให้พังนี่เขาเขาสิมากผู้หญิงผู้หนึ่งนี่เขาต้องเพียกพ่อเขาต้องดูแลเขาได้เนาะเขาต้องดูแลเขาได้แล้วเขาจัง จังจังลมกับเขาจังกล้ากล้าแบบว่าพ่อฉีเป็นเป็นแทนเป็นยังกันเนาะอ่าอันนี้อันนี้อธิบายให้ให้เขาใจหัวอกุ้ยิงเดิอพี่น้องเดี๋ยวสีสีมามาอันว่าใช่ว่าป้ยิงอ่ะก็คือการเบิดคันคันบบมีเงินกะกับบล่มบ่อยูน้ำดอกหวยมันก็ควมจริงอย่างพี่น้องเนาะคือตัวิดนี่เอาเมะเอาเมียมานน่คันบบเห็ดบบหาอย่างนี้เมียกับป้าคือกันแม่นบ่เนาะเพราะฉะนั้นกะ บ่ยังไงเนาะหนุมน่มๆถ้าว่าอยากล้มผู้สาวคนใดโบเมน์เฉพาะแต่น้องนุ่นแต่ควรหูจักธรรมะหากินเนาะหนึ่นงน้องเนาะหาน้องลักรักไอเชื่อว่าน,น้องก็ต้องมักผู้ชายที่หูจักธรรมะหากินเนาะแต่กับพ่อชีิจะคันว่าอนาคตกันล้มกันกะมักจะต้องพ่อมคนที่จะฉ่างสาวไปน้ากัน,น,นกมันบ่เนาะน้องนี่มักอยากคัดว่าเลือกได้นีเบ,บาๆทั้งฝั่งไทยเนาะ เคยล้มอยู่บ่เคยล้มอยู่บ่เคยแต่ผููบาว่าวฟังไทยเป็นแบบส่งมาล้มมาจีบทางอันโลออนไลน์น้องบ่กเคยอืบอทีทีล้มกันกันมีแต่ล้มทางโทรศัพท์ทางทั้งคนเล่วอยู่ไกลแต่ก็อยู่ไกลอีกบ่ได้เห็นแบบหนากันแท้โอ้น้องเลยนเนาะเอาการสมมติว่า สมมติว่ามีชาน,นุ่มผน้นึงจริงจังกับน้องนี่อ่าโคอ่านสองทางที่ต่อลำไอ้ได้ล้มกับน้องแล้วเพื่อนกะจริงจังเนาะอันนี้เรื่องสมมติก่อนเดอ้อพี่น้องเอาก็บอได้ว่าเป็นแต่ว่าอ่าเรื่องจริงเนาะเพื่อนจริงจังเพื่อนจน่ขาบมาหามันยังนี่กับพ่อมพ่อมจจะให้เพื่อนมาหาบอไม่มาหามาหลินน้ำไม่ซื้อมาได้มาหามาเยี่ยมมาเบิงบ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งตากันทำวงมจักกัน แมาได้เนาะแต่แต่ก่อนชิมากะต้องล้มกันก่อนนั่นแหละพี่น้อง,งทงางโทรศัพท์เนาะเว้นสิโอตุต๊บปั๊บมาเลยตุชิตจองตวไว้เนด้อชิมาหามือหนูมันก็เป็นไปบ่ได้ไปนอะเนาะกะต,ต้องสองหนึ่งรักๆพี่น้องเอาเอา,เอาสัมภาษณ์นี่เรื่องความหักเนาะอันนี้เนาะวามหักนี่ต้องสองคนเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้น้องๆเนาะคือไอ้นี่ความหม่คือเป็นสัพาน์หักห้ชื่ออ่าคล้ายรายการเท็กมีเอาอะไรเนาะเอา เอาชมุดไอ้่ายทอดให้มา่ายน้องนุ่นนี่ออกไปขารชมมุดมีอ่าหลายคนอ้าผู้ใดอยากจีบก็มาจีบน้องแต่สําคัญนะผู้ที่เลือกก็คือคือน้องนุ่นเนาะเั่นบ่านาอน้องน้องน้องได้ล้มกะอาจจะหู้ว่าผู้ใดเป็นน้าใดมันจะจะมีหลายรูปแบบเนาะน้องเนาะฮาก็ต้องหักมือให้ได้มันก็สิมีแบบเขาก่ได้จริงจังกับเฮาเขาโทรมาเพื่อกวนเพื่อรบกวนเพื่ออยากหยอกเขาชื่อเฮากะแบบนั้นฮากะ ตัดออกไปน้ำเ้อพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นต้องการคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจน้ำมาดนี้ถามเรียเร่ยวเรี่ยวเกี่ยวกับเรื่องอสเปคเรื่องหน้าตาเรื่องน้องหมักคนทางใดบัดนี้อ้ชีถามเรื่องครอบครัวเนาะน้องอปัจจุบันน้องครอบครัวน้องน้องอยู่กับไผอยู่กับเอื้อยอยู่กับเอื้อยพ่อแม่ได้ฉันของนน แต่พ่อแม่อยู่ยน้ากันแต่ว่าเอื่อย่เียพ่อแม่ก็อยู่น้ากันแต่ปัจจุบันนี่อยู่เพื่อเนเอืออยู่นอกอยู่เพื่อนเอื้อยอยู่แบบอ่าซอยเวียดซอยงานเพิ่อนเบิรแต่คือปัจจุบันนี่น้องกันยังบนิมีเวียกเห็ดบอกยังโบมีโอเราว่าหาักเฮีนยนจบเนาะแต่ต้องได้ถาขอเวียกเข่าอีกเนาะถ้าเห็ดเวียกต้องเฮียนเฮียนยังจบมา เงียยสัตวะแพทย์ชัตวะแพทย์โดยอืมคือแบบเกี่ยวกับปวาซัดปวดอย่างนี้บอโ,โอปวดปวใจคนก็นได้บอที่นอ้องเคยถ้าผู้ได้ป่วยทั้งใจอยู่มาเด้อเดี๋ยวน้องนุ่นจะปวดห้อืมเกี่ยวกับอ่าชัตวะแพทย์แต่ว่าน้องยังบริขาบอกเห็นเวียกยังบริข่าวแบบ มีมีมีข่าวว่าชีได้เข่าเห็ดอยู่บ um> uh> um> ่มีเวลามีเวลามีมีม uh ีข่าวว่าชีได้เข่าเห็ดเวียกอยู่บ่มีอยู่แต่ว่ายังถ่าบ่ง่ายว่างง่ายๆบมีเงินว่าไงชนะต้องได้จ้างเข่าว่ายมันยังคือกันต้องได้จ้างพี่น้องเลยจ้างอะไรโบมีเงินน้าโได้เข่ารถเอาตรงๆความจริงชะกันรลเนาะกันเลยยังบ่ได้เข่าเนาะ ปัจจุบันนี้น้องเห็ด <S <S เห็ดเวียงยังสันซอยอันซอยเอือ่อยเลยขายมากไหมซอยเอื่อยขายขอกไม่อยุ่ตลาดบอโอ้โพอพ่อว่าได้เวียยเห็ดอันนี้ซอยเอือ่อยเอื่อยเพิ่นเอาเอาเงินหนกค้ำห้นํำบอบันี้หายแบบไม่ได้ซื้อกินซื้อกิน,อนพอซอยเวียยเอือ้อยอะไรเนาะพอแบ่งเบาไปน้ำกันพี่น้องเลยคือคือเฮือนน้อง ขาดเรือ,อยังอยู่บ่หลายบ่ขาดหลายแต่ว่าฮรของน้ำของในน่ะมีครบบนบ่อของน้ำม,มีครบเรื่องขาดเรือลกัลก,ลกเดี๋ยวนี้น้องโดยเฉพาะอันกับน้องน่องขาดเรืออย่างเงื่อนที่จะเข้าเห็นเวียกนี้บอกลายเธอบ่อเนาะลายลายเลยบอก<ม>ประมาณประมาณให้เบิรงดูประมาณจักรไทร เป็นเป็นเงินไทยกับประมาณสองแสนสองแสนพูกออถ้าถา้ถาได้เงินสองแสนจ้างเขานี่คือได้เขาเห็ดเวียกน้ำน้ำรัฐบาลนะบอกโอ้แต่ว่าม,มันมันสีดีกว่าเขาน้ำเห็ดน้ำเอกชนเนาะแ,แบบพอได้กินยานานอืมวันนี้เขาชิมชิดได้เขาอยู่่าวันนี้เ <c oughs> ขาคือหลายใช่พี่น้องสองแสนพูก อออารีได้พี่น้องอันนี้อันนี้มันคือความจริงเนาะพี่น้องเนาะอืมวันนี้เห็ดให้เห็ดหน้าอยู่บ่อมีหรือมีอยู่บ่ห,หนานนมเพื่อนนาพู้แม่นหน้าของตัวเองอืมเขาให้เห็ดโอ้เห็ดแะ้วกันครับเอืือกับไอ้นี่กับจุ๊บเจ้าก็เลยไปเห็ด,ดเห็ดแล้วก็บแบงกับเขาอะนะเนะ<ด>าะเจ้าของหน้าหวานใช่เนาะ โอ้พี่นองงนะ้องเหรอเนาะกาถาผู้ใดชนใจเน้องพี่น้องเนาะกะติดต่อหาตุชิตหรือว่ามีสองทางติดต่ออยู่บ่เนาะม,มีบ่ม,มีโทรศัพท์อยู่บมอมีมีโทรศัพท์แกคือว่าได้ยินข่าวข่าวข่าวกมาว่าโทรศัพท์กัะพ่อนนะบอเห็นยัองอนเพราะว่าไอ้เพื่อนเดิอเป็นคนบอกอันนี้พี่น้องเนาะไอ้ ไอ้เพื่อ,น,อนเป็นมู่กับคอยแหลเพื่อนกะว่าง่ายก็อยากให้น้องเพื่อนกะอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนี่แหละพี่น้องเผื่อว่าอาจจะมีผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะมีหนุ่มไทยนี่แหละเนาะพูดที่ว่าเออใจปั้มในวานชนะอยากลองจีบน้องเพื่อนแต่กะคือน้องน้องเพื่อนกะมีช่องทางติดิตอข้างแนมีโทรศัพท์ติดตอ่อมีเฟซมีไลน์ข้างแนแต่ว่าโทรศัพท์นี่กะ บริชื่อซดเนาะผ่อน,นเนนอนนา,อนนายังหลายเตอ,อรบ่ออนยังเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน <7 S 1> เดือนเท่าไรเดือนหนึ่งสองพันเดือนสองพันสองเจ็ดก่าสิบสี่ยังหมื่นสี่อโอ้พี่น้อยเนาะยังหมื่นสี่ก่ามันก่ามีภาระ,ะตอนไปเฮียน,นเนาะบริเหตุบริหายอย่างเขาใส่แต่เงินเนาะ ตอนเฮียนได้ทําเห็ดทํางานไปน้าบ่เสริมไปน้าบ่เอิ่ตอนเฮียนบริเห็ดอย่างนี้แต่มาขายเครื่องเสริมเอะอ๋อพักอะไรมาขายเครื่องโดยอืมเฮียนจักปีเฮียนนะเนาะเฮียนสามปีสามปีโอ๋อเฮียนสามปีไม่้องเลยเนาะเพราะว่า oh, น้องเพิ่นแกเป็นคนที่ว่าอ่ามีการศรึกษาเนี่ยน,ะนองเนอยู่ในเมืองในหน้าก็ต้องบริมีอย่างเห e ็ดใหญ่ ตั้งใจเฮียนนั่นแหละเนาะเคยไปอยู่ไทยบอกเคยบอไปทํางานอยู่ไทยยังบอเคยบอเคยแต่ว่าเอ้ยเอื้อยไอ้คนนี้เป็นอยู่พุ่นหลายคนจึงเนาะเพราะว่าก็ทุสิตสีหูนี่ครอบครัวเิ่นครอบครัวของทุสิตเมื่อก่อนกับอยู่อยู่ใกล้กันพี่น้องเฮื้นใกล้กันเนาะแต่เพิ่นจื้อยู่บ่เฮื่อนบอจื้ยใช่ไหมจพิ่อยังน้อยอยู่เนาะเพิ่นยังน่อยอยู่พี่น้องไอ้ทุสิตอยู่เฮื่อนใกล้กันเฮื่อนเพิ่น ตอนน้น้อยผูก็แต่ปัจจุบันนี่ก็อยู่ใกล้กันแล้วเพราะว่าเพราะตอนตอนตอนนั้นก็ลูกศิษย์ก็ถูกงได้ไปอยู่ได้ไปสาเฮือนอยู่ใกล้กันกับเพื่อนน้องเพื่อนแตะตะกี้ผูคู้าแตะกี้แต่หูจักอยู่กับเพื่อยเจ้าในเมนหูจักกันอยู่ไอ้ก็เริ่มบ่อจืดแหละมันโดนเติมแหละอ่าเนาะเอาสรุกหมวอความยยอๆแบนี้พี่น้องคือน้องเพื่อนนี่กเปิดใจน้องๆนะเปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์อย โอ้ลอยเลยน้องเอ้ยเปไดย้ยีโชคดีนะเนาะเบียงงานนี่กัดนะฤฤฤฤฤฤฤดุบวกยืฮือนเฮียนซานีีเป็นเบิดปัดขวดเฮือนซานหนึ่งเข่าหนึ่งนั่เรียบร้อยโอ้พี่น้องเอยอยากไปไดเ้เนาะจะเป็นผู้โชคดีนะี่พี่นะ้องเอยเนาะฮะนัไดกะเป็นกําลังใจให้น้องเด้นอน,น้องนุ่นขอให้น้องอ่าเจอคนดีๆเนาะดาบสำคัญเขาต้อง ต้องเลือกค่ะเนาะโหมันอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้ยิ่งเนาะคันเขาตัดสินใจพิษข้างเดียวแล้วมันจะเป็นพิดพลาดข้างใหญ่ในชีวิตของเราเนาะผู้ยิ่งเนาะเพราะว่ามันมันเอาคืนบ่ได้่ะนะคือเรื่องผู้ชายก็สําคัญเลือกเอาที่ว่าคือเรื่องความรอกะอ้อย่างแนะน้าแมนยูใดรก็อยากต้องได้ของงามผู้ยิ่งก็อยากได้คนรอเนาะคนรอคนรวยอะไรมันกะมันก็เป็นความ ต้องการแต่ว่าเขาเลือกเขาก็อยากเลือกแน่ได้ดีแต่ว่ามันก็มันไ่เป็นคือใจเขาเลือกดอกเนาะนี่แต่สําคัญก็อยากฝากให้น้องการเลือกอะลักรักะคนดีหเนาะมาก่อนเนาะเรื่องคมดีมันในีกอย่างก็ต้องเลือกคนที่ผู้จักสั่งสาอะไรเนาะเนาะบอกขีดคาดนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะผู้ชายเขาสําคัญเมนต้องผู้จักมาหากินพร้อมที่จะสั่งซาไปน้ำคนที่เขาหักคันว่าเขาหักเขาแท้เนาะ เอเอนที่ว่าฮักว่าต้องการอยากได้อยากนอนนําไปซื้อมันกะมันก็นยู่มนกันได้บนนะนะุนแบบนั้นเนาะมันกคล้ายแบบมาตัวกันได้ซื้ออันนั้นตัวไอ้ฮักมันก็จากไปคือที่ผ่านมากึงถึงตัวไอ้ฮักไปซื้อบอกโตมาล้มไยซื้ออะไรกะเงียบไปเลยบป่โอ้พี่เราเอ้ยอ้าไอมีกํใในะานะลักลกลากงลกำลังใจให้น้องพี่เองเนาะเล็กเหน่อยจากตัวทิดเองนี่แหละกะเป็นกําลังใจให้น้องน้องเพิ่นกะเป็น หลังจากที่ฟังฟังไอ้ยอ้ยเพิ่นเล่าสยู่ั้งกะตั้งใจคตั้งใจเฮียนตั้งคืนกับไปลิ่นไปเที่ยวอยู่บ่บ่ได้ไปืม่ได้สู่ไปบันไดคือว่าบร่ได้ไปลเลยเนาะนเป็นทื่ว่าเป็นเด็กเฮียนอะไรกะมีคุณสมบัติเทีเ่ยวพร้อด้ดยไปน้องพันทรงไหนเอาถาูุใดอ่า คิดว่าอยากทําความห้จักกับน้องนุ่นค่ะติดต่อหาตูซิดได้เดอ้อพี่น้องเดอ้อตูซิดสี่เป็นสะพานหักให้สีสีเสียให้ท่าผ่าผูา้ใดก้าวจริงจังเด้สีเสียให้นะ้อพี่น้องเนาะน้องเพื่อนไม่ได้จําคัด,ดเรื่องอายุเรื่องหน้าตาขอตะวันล้มกันให้เข้าใจกันกับน้นนองเพื่อนแลวก็พ่อ,อจะช่วยเหลือเชิ่งกันและกันอนะไรเนาะพพอร์ตนกาให้กําลังใจน้องเพื่อนให้คําในน้าน้องเพื่อนนั่นแหละ ว่าน้องพ่นกะถามว่าไ่บอกกันยัง่บหญ่บันไดน้อยบอกอ่ะกับโบเลน้อยแต่พอดีกลางๆยังมียังสิด้เฮ็นหูอีกหลายน้องๆเนาะเป็นกําลังใจให้น้องให้เป็นกําลังใจให้พี่น้องเลยเนาะเอาสบายดีแล้วน้องเดิอบันี้เด้อสบายดีเบิร์กไถ่ายูฮไปก่อนโอเคพี่น้องสบายดีอีกเพียงหนึ่งเป็นอาไรพี่น้องงามบอก ตัวชิดวงง่างามเลยพี่น้องเอยเนาะอ่างามแบบแบบแบบรำมาสะาพี่น้องเอ๋ยเนาะไม่เสื่อมไม่ได้แต่งอีกพี่น,อน้องเอยมารยญาทเพียบพร้อมคุณสมบัติดีอ่าการศึกษานี้ครบพี่น้องเอยเนาะอ่านออกเขียนได้ภาษาอังกฤษก็อาจจะได้ได้หน่พี่น้องเพราะเพนเทียนสูงอยู่ภาษาไทยนี่บว่าอออถึงเลยได้เบิร์ดมารยญาทโอ้คบโมไม่อย่างติพี่น้องเอยเอา น้องพี่องเนาะถ้าใไรคิดว่าผู้นี้นะเมนแม่ของลูกและติดต่อมาหาตุชิษย์เด้อพี่น้องเด้อตุชิด์จะเอาเส้งทางติดต่อให้พี่น้องเลยโอเคพี่น้องเลยเนาะระวังว่าเป็นกำใจให้น้องก็ผ่าคอให้น้องเจอครับหักเท่พี่น้องเลยเนาะเจอคนที่จริงจังอะไรพี่น้องเลยโดยสุดท้ายนี้ตุศิษ์กับขอบุญขอบคุณเพื่อน้อง MC บัตสุขุสุขคน ข้อที่ตามหับชมเราเป็นกํลังใจตุชิสเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปในไลน์เน่พี่น้องเนาะเพื่อนหนุ่มๆจะได้เห็นจะได้ฝ้ามาจีบมาจองพี่น้องเห็นเนาะผู้ใหมาก่อนได้ก่อนพี่น้องเสียตุชิสคนนี้นี่ฟันทงแน่นอนมีครบทุกอย่างพี่น้องเห็นเนาะเต่าเบียกินกับเป็นยามไม่ได้ออกลิ่นมีเพียบพ่อพี่น้องเห็ยสุดท้ายนี่ตุชิสจะขอเล่าคำว่าสบายดีพี่น้อง